สวัสดีครับ เจมมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับชุดใหม่นะครับ เมื่อวานเป็นชุดผู้หญิงนะวันนี้เป็นชุดผู้ชายกันบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาแค่ชุดอย่างเดียวด้วย วันนี้มาพร้อมกับ skin ปืน ซึ่งมีการันตีทั้งชุดและ skin ปืน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอยู่ในตู้สุ่มแปดทีนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าถ้าอยู่ในตู้สุ่มแปดทีไงก็มีการันตีนะครับ ก็ บางคนบอกสุ่มแปดทีการันตีเกลือ มันจะการันตีเกลือได้ไง เพราะแปดทีน้องได้ของชัวร์ๆนะครับ ของชัวร์ๆนะ ตู้สุ่มแปดทีรอบนี้เนี่ยก็จะมาตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบนะครับ เจ็ดวันตั้งแต่วันพฤหัสนี้ไปจนถึงวันพุธหน้านะ ซึ่งของข้างในเนี่ยก็จะมีเยอะแยะมากมายแหละนะครับ แต่ว่าของที่เป็นของเด็ดๆนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สองอันด้วยกันนะครับอันแรกก็คือตัวชุดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตัว ปืนนะครับ ปืน เดี๋ยวขอขอหาแป๊บนึง ขอหาแป๊บนึง โอเค เจอแล้วนะครับ มาดูรีวิวชุดกันก่อนดีกว่านะสำหรับชุดนี้ ชุบ นี่มาแต่งตัวกัน ชุดนี้นี่มีชื่อว่าชุด Shadow Rogue นะครับ Shadow Rogue ก็มีทั้งหมด ห้าชิ้นด้วยกัน คือเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมอ่าหมวกนะไม่ใช่ทรงผมแล้วก็การแต่งหน้านะครับ ให้ดู สีทองในชุดนี้จะเป็นทองแบบวิงวับนะครับ ทองแบบวิงวับ รวมถึงตัวเสื้อด้วยนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อหนังนะน้องจะเห็นความเงาของหนังเห็นปะเนี่ย เห็นมุมเห็นแสงตกกระทบเงาเงาหนังไหม แสงตกกระทบเงาหนังเออถูกแล้ว ไหน ที่มือเหมือนจะมีอักษรแบบพลังเวทอยู่นะครับ ที่มือและข้างหลัง ให้ดูเทียชิ้นกันบ้างดีกว่า ให้ดูเทียชิ้นกันบ้าง อืม อืม การแต่งหน้าก่อน โอเค พัดแรกนะครับ เป็นหมวก อันนี้ทรงผมข้างในก็จะเป็นทรงผมผู้ชายธรรมดานะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหมวก ซึ่งที่หมวกก็มีเอฟเฟกต์นะเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ นะเป็นหมวกปีกกว้างทรงสามเหลี่ยมนะครับ หมวกนี้ก็อารมณ์แบบนึกถึงแบบ นักล่าอสูรนึกถึงแบบเขาเรียกว่าไงนะ ยุคแบบประมาณแบบ กลางๆหน่อยกลางๆยุคกลางๆหน่อยตรงนี้ นี่ อารมณ์แบบพวก ไม่นักล่าอสูรก็จะเป็นพวกแบบว่า Archer จอมโจรอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับ หมวก ตัวชุดนะครับ ชุดนี้จะเป็นแบบอลังการงานสร้างมากนะ เป็นตัวโค้ทข้างนอกมีโค้ทมีผ้าคลุมนะครับ สีที่ใช้นะครับ ตัวนี้จะใช้สามสีหลักก็คือสีอ่าแดง สีดำแล้วก็สีทองนะก็จะได้แบบความหรูหราอลังการงานสร้างเข้ามาข้างหลังมีเอฟเฟกต์นะครับ มีโลโก้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจเป็นโลโก้รูปอะไรนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์เหมือนเป็นพลังเวทอยู่ที่ด้านหลังกับที่มือด้านขวา มือด้านขวาจะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนมือด้านซ้ายเนี่ย เป็นเกราะเป็นเกราะ ส่วนมือด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเกราะแบบไม่สุดนะครับ ที่ปลายก็จะเป็นมือธรรมดาอยู่ รองเท้านะครับ รองเท้าตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงทองนะครับ อาจจะไม่ได้มีสีดำมาประกอบนะ สีดำอยู่ที่ชุด เท่มากนะครับ มีเอฟเฟกต์ตรงตรงนี้ด้วยนะ อารมณ์เหมือนรูปโล่เลยปะ ชึบและนี่คือรองเท้า นะ ผ้าคลุมข้างหลังสีสีเท่นะ ชุดมันดูแบบแบบอารมณ์แบบ metallic metallic อะนะ มีความเงาทั้งชุดเลย ใส่ให้ดู ปั๊บ ต่อมา ของผมได้เท่ๆหน่อย ผมได้เท่ๆหน่อย เปลี่ยนเสื้อก่อน จึงรองเท้าเป็นรองเท้าแตะกันจะเห็นชัดๆรองเท้าแตะ โอเคนะครับอ่า part ที่เหลืออีกสอง part นะครับ part แรกคือการแต่งหน้านะครับอันนี้เหมือนอารมณ์แบบเราเป็น พวกแบบ เขาเรียกว่าพวกที่มีพลังพิเศษอะที่มันชอบหน้ามันชอบมีแบบนู่นนี่นั่นโน่นแต่ นี่ก็เป็นลายสีทองนะครับหน้าทอง ส่วนกางเกงนะครับอันนี้คือ part กางเกงกางเกงเป็นกางเกงสีดำนะแล้วก็มีแต่งด้วยอ่าหูเข็มขัดสีทอง ตัวลายที่ชุดจะเป็นสีแดงนะครับนี่เป็นเส้นหนังสีดำกับสีแดง สานกัน เกงตัวนี้สวยนะจริง เกงสวยอยู่ สวยเลยอ่ะไม่ใช่สวยอยู่นะเกงสวยเลยครับตัวนี้ ปั๊บนะ ก็อีกอันนึงนะครับอีกอันนึงที่จะมาก็คือตัวปืนนะครับปืนเนี่ยก็จะเป็นปืนถาวรเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับปืน shotgun แม็กเจ็ดตัวนี้นะเป็นปืนระดับ สีม่วงด้วยนะครับสีม่วงด้วย ซึ่งตัวนี้นะครับบวก damage หนึ่งและความเร็วในการ reload สองลดความแม่นยำนะครับเอฟเฟกต์ของปืนก็จะเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆที่อยู่กับชุดนะครับน้องจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบเหมือนวงแหวนพลังเวท ซึ่งแม็กเจ็ดในเกมตอนนี้ต้องบอกว่ามีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตัวที่บวก stat ก็จะมีตัวนี้บวกระยะแม่นยำบวกระยะ magazine บวกระยะ reload บวก damage magazine นะครับ บวก damage และ reload สองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่บวกระยะสองและเจาะเกราะนะครับ ซึ่งถ้าให้แนะนำก็สองตัวนี้นะครับ ก็สองตัวนี้นะ แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้มีการันตีแล้วนะครับ อนาคตจะมีแบบการันตีมาอีกไหมไม่รู้นะ ตอนนั้นก็อยู่ในตู้ diamond นะครับ ใครที่ไม่ได้หมุนไปก็ช่วยไม่ได้นะ มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ stat ก็โหดเช่นเดียวกัน เพราะบวกทั้ง damage และความเร็วในการ reload นะครับ ปืนนี้ก็มีกระสุนแค่เจ็ด เจ็ดนัดนะครับนะเจ็ดนัดถึงแปดนัดเท่านั้น ถ้าใส่ ของครบก็น่าเป็นแปดนี่ เพราะฉะนั้นความเร็วในการ reload ก็ช่วยได้นะครับ เวลาที่ไปเจอหนึ่ง สองอะไรประมาณนี้ ตัวนี้นะครับก็ อย่างที่บอกไปว่ามีการันตี เพราะฉะนั้นก็มาดูราคาหมดตู้เลยดีกว่านะครับ ราคาเริ่มต้นที่ เก้า เพชร ยี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามสี่เก้า สี่สี่เก้า แล้วก็ห้าเก้าเก้า นะครับ ถ้าเกิดใครเอาหมดตู้นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง เพชรนะครับ หนึ่งแปดสามสอง เพชรได้สองอันเลยนะครับ พี่ชอบกางเกงชุดเมื่อกี้มากนะ กางเกงสวย ก็หนึ่งแปดสามสองไม่เกินนี้ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่า อู้ ผมซวย ผมได้อันสุดท้ายชัวร์ๆอะพี่ แต่ผมไม่ได้อยากได้อีกอันนึงอะ น้องอาจจะได้อันที่น้องต้องการนะครับ ถ้าน้องหมุนแค่เจ็ดรอบนะ ถ้าน้องหมุนเจ็ดรอบเนี่ยราคามาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม เพชรนะครับ หนึ่งสองสามสาม เพชรสำหรับเจ็ดรอบ ก็การันตีว่า ต้องได้ เกือบหมดอะ เจ็ดอันน่ะ เจ็ดอันเนี่ย ต่อให้นะ ถ้าน้องบอกว่าชุดกับปืนออกยากแน่เลยพี่ เจ็ดอันน้องก็ต้องได้ชุดไม่ก็ปืนอันนึงอยู่แล้ว ถูกปะ และอีกอันนึงอันที่แปดจะเป็นอะไรก็เหลืออีกอันนึงนะ แต่ว่าเกิดใครที่ดวงดีก็อาจจะได้แบบเก้าเพชร ยี่สิบเก้าเพชรอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง อ๋อมันเป็นรูปคล้ายๆโล่จริงๆด้วยอันนี้ ซึ่งกิจกรรมอย่างที่ย้ำไปนะครับ ว่าจะอยู่ตั้งแต่วันที่วันที่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ นะครับ อยากได้ก็เตรียมเงินเตรียมเพชรไว้นะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ